ครับพาชมสวนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับ เปิดให้ชมทั้งวันครับ ตลอดทั้งปี นี่เป็นช่วงของที่กล้วยไม้ออกดอก นี่เป็น phalaenopsis ครับสีขาว ดอกโรยไปแล้วก็มีฮะที่ยังบานอยู่ก็มี ด้านล่างจะเป็นเฟิร์นประเภทต่างๆ นี่เขาเรียกเฟิร์นข้าหลวงครับ ด้านล่างเฟิร์นเชียงใหม่ฝนลงครับก่อนเฟิร์นก็เลยสดชื่นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ส่วนกล้วยไม้ถ้าโดนฝนปุ๊บมันจะโรย phalaenopsis ครับสีขาว นี่ก็เป็นเฟิร์นต้นใหญ่ คล้ายกับกุมารทองสูงเกือบสองเมตร สวยงามมากครับ ข้างบนเป็นหมากแดง เฟิร์นนี่มีเฟิร์นเฟิร์นสองต้นเนี่ยสวยงามมากต้นใหญ่สูง คล้ายกับกุมารทอง แล้วเรามีสะพานเล็กๆข้าม ข้างในนี่เป็นซิมบิเดียมครับซึ่งดอกโรยไปแล้วครับเนี่ยเฟิร์นกำลังสดชื่นกับการฝนลงครับก่อนนะก็มีหมากต้นหมากต้นหมากนี้ราคาน่าดูเหมือนกันครับจำชื่อไม่ได้แพงเหมือนกัน ข้างบนก็เป็น phalaenopsis แล้วก็หลายพันผมไม่รู้จัก ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักจำไม่ได้ ข้างในเป็นซิบิเดียม ซึ่งซิบิเดียม ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ครับซิบิเดียม ตอนนี้โรยไปแล้วเหลือช่อสุดท้าย ข้างบนก็เป็นเอ่อ phalaenopsis สีเหลือง สีขาว ช่วงบ่ายนี้แดดจัดครับ แสงอาจจะแรงไปหน่อยหนึ่ง ข้างบนเป็นแบนด้าจันทราสวยมากตอนนี้เป็นหมื่นครับแบนด้าจันทราหลายต้นมากเก็บเก็บสามถึงห้าสิบต้นที่สูงจะถึงนี่เป็นเฟิร์นต้นเฟิร์นใหญ่ กวักมรกตต้นกวักก็สวยเหมือนกันครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เปิดให้ชมทุกวันครับ ก็ชมได้ฟรีครับ ตลอดในสวน ซึ่งมีหลายจุดหลายมุม ซึ่งชมแบบจุกๆครับ